ผ้าไหมแพรวากาฬสินธุ์เป็นผ้าทอที่ประดิษฐ์ลายด้วยการขิดและการจก ใช้เส้นไหมตีเกลียวเป็นทั้งเส้นยืนและเส้นพุ่ง รวมทั้งเส้นไหมเพิ่มพิเศษทำให้เกิดลวดลายตามกรรมวิธีที่ประณีตของชาวผู้ไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ จุดเด่นในการทอผ้าไหมแพรวาคือ การเลือกใช้เส้นไหมน้อย หรือไหมยอดที่มีความเลื่อมมัน ลักษณะเด่นจะเป็นลายสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด นับได้ว่าเป็นผลผลิตทางวัฒนธรรมที่สืบทอดมายาวนาน ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ผ้าไหมแพรวา บุญมากไหมไทย จังหวัดกาฬสินธุ์ อีสาน GI สินค้าไทยสู่สากล